Guten Morgen สวัสดีตอนเช้าค่ะย่างไปโรงเรียนนะคะ กำลังย่าง ในเมือง ลงรถแทรมมาแล้วก็ย่างต่อประมาณนาที2นาทีค่ะ โอเค บางคนเขาเห็นกล้องเขาก็แล่นหนีนะคะเขาก็เกรงใจเขาเนาะ <laughs> บางคนค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็ธรรมดา โอเคเบิ่งในเมือง อากาศดีค่ะ อากาศดี พาเจ้ามาเบิ่งข้างนอกแน่ บ่ไกล จะถึงแล้วโรงเรียน โรงเรียนอยู่ตรงนี้ บ่ไกล ไปกันต่อเนาะ ระหว่างทางเขาก็มีของขายนะคะ มันจะเป็นต้นมะพริกอะค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นต้นมะพริกมะเขือเทศเนี่ยค่ะ พริกบ้านเขาก็จะเป็นปาปริก้า พริกปาปริก้า มา ถึงแล้วโรงเรียนค่ะ ตรงนี้จะเป็นอาคาร แฟนคลับฟุตบอลเมืองดามสตัดท์นะคะ เป็นแฟนฟุตบอล ก็จะมาฉลองมาเบิง ฟุตบอลทางทีวีมาคุยกันตรงเนี้ยค่ะหม่องแฟนคลับฟุตบอลเมืองดามสตัด โอเคค่ะ จะเห็น คนแต่งตัวสบายๆนะคะ Hi. เปิด ห้องน้ำ ย่างถือกล่องเข้ามาในห้อง Hello, good morning. Hi. <laughs> ถึงแล้วค่ะ
أسبوع كامل ما
เพิ่นบ่ได้ออกกล้องคือเฮาเนาะ โอเคไปเบิ่งบริเวณรอบนอก เพิ่นบ่อยากออกกล้องกันค่ะ โอเค นี่ห้องเรียนนี่ห้องหนึ่ง ไปกันต่อเนาะ ถึงแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ข้อยได้อันนี้มาค่ะ ขนมถ้วย ถึงแล้ว ข้อยได้ขนมถ้วยมาจากร้านเอเชียค่ะ นะ มาเบิ่ง มาเบิ่งข้อยได้ ดิ้งดิ้ง โชว์ ขนมถ้วย นี่ แพ็คละ 4 ยูโรนะคะ 3.99 4 ยูโรนี่คือมีหกถ้วย 4 4 16 ประมาณ 150 บาท หกถ้วยนี่ 150 บาท ข้อยซื้อมาสามแพ็ค เพราะว่าวันเสาร์ที่จะถึงนี่ อันนี้เป็นแบบแช่แข็งมานะคะ เพราะว่าวันเสาร์ที่จะถึงนี่จะเป็นงานเลี้ยงแฟนซีค่ะ ให้แต่งตัวเป็นนักร้องค่ะ แล้วก็ให้อาหาร ให้ถืออาหารไปคนละอย่างจั่งซี้ค่ะ บ้านเขาเป็นแบบนี้ คือต่างคนต่างมีอาหารเป็นของตัวเอง ไปเปลี่ยนกันกิน ส่วนเครื่องดื่มก็มีขายจั่งซี้ค่ะ แล้วก็มีคอนเสิร์ตค่ะ มาเบิ่งกันว่าเขาจะชอบขนมถ้วยเฮาบ่ มาถึงแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้ว ไปแล้วค่ะ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้แฟนซีค่ะ ทุกคนจะแต่งตัวเป็นนักร้องที่ตัวเองชื่นชอบ <laughs> ไปค่ะย่างไปค่ะย่างไปงานปาร์ตี้ หา
Hi Fans.
Hallo.
Ich hoffe, ihr liebt mich noch.
อ๋อ
Ich bin irgendein Ramon. Wir gehen jetzt.
Wer bist du?
Ich bin irgendein Ramon.
อ๋อ
Joey, Johnny, keiner weiß es.
Okay. Ich bin a country girl.
You are country girl, huh? Country girl, huh? Oh oh. Bye bye. Sag mal was, สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Ah.
Schnuckis, wann tretet ihr denn auf?
See, it's a walk of fame, huh?
Yeah, <laughs> for movie star, for the star. <laughs> มันเป็นเวทีข้างนอก มีเวทีข้างนอกแล้วกับเวทีข้างใน นั่นเป็นห้องน้ำนะคะ ก็เอาอาหารมาวางไว้ตรงนี้ อาหาร Ist Süß, ja.
Haben wir süß? Süß haben wir, ne?
Ja. ของเขาเขาแยกเป็นของหวาน นี่จะเป็นของหวาน ของข่อยมีขนมถ้วย มันจะเป็นของคาวค่ะ โอเค ขนมหวานมาค่ะ มากินกันโอ้มีแต่ของหนาแสบเลยค่ะ <laughs> ขนมถ้วยค่ะ อืม
Mhm.
คันนี้ฮะเนี่ย
Aha. Mal gucken, dass wir das hinbekommen, ne?
วางใกล้ๆ เอาขวมมา เป็นคู่ๆค่ะ โอเค
Oh oh.
โอ้ was?
Oh oh.
Here.
<laughs> Other side, huh?
Yes. Yeah.
Ah.
เขาเอาขวมกันมาบ่เป็นหยัง Coconut, coconut. ยังดีอยู่ค่ะ แล้วก็มีป้ายบอก
So.
Wenn wir irgendwo ein Stück Alufolie von dir klauen da?
ค่ะเพิ่นก็เริ่มกินกันเลยค่ะ มาเริ่มกิน อ่ะ ของเพิ่นนี่เป็นพิซซ่า เพิ่นเฮ็ดพิซซ่ามาค่ะ พิซซ่าจากบ้าน อืมขายกับพิซซ่า <laughs> ปั๊มซื้อตั๋วแล้วปั๊มเข้ามา
So. Mal gucken. Zu viel Verpackung, ha?
Ja. Okay, that's it.
Aber
Ja.
schwierig zu transportieren, das Ganze.
Yeah. Okay. Let people can prepare themselves. อืมเอาป้ายติดไว้ว่าเป็นอหยัง
Erstes Stück für mich.
เวกัน เวกัน
Oh, vegetarisch.
Vegetarian อืม น่ากินไหม อืม อืม ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ ตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำค่ะ เวทีคอนเสิร์ต ข่อยมานี่เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ ครั้งแรกประมาณ2 ปีที่แล้วอะค่ะ แต่งตัวแฟนซีกันนะคะ อ่ะ ไปใส่ละพ่อใหญ่นั้นเริ่มกินแล้วหิว ประมาณ2 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ เกือบ3 ทุ่ม ไปก่อนเนาะ จะกินขนมถ้วยแล้ว
Schwer. Schwer.
Good.
Ich hab Barthaare im Mund.
Wow, good. Good, you like? อ้าว good. <laughs> แซ่บแซ่บโอเค ถึกปากเพิ่นค่ะ